รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผมชื่อสามเณรกิติวัฒน์ กล้าณรงค์นะครับ ชื่อเล่นชื่อกอล์ฟนะครับ ตอนนี้เรียนอยู่ นักศึกษาปีหนึ่งนะมหามกุฏราชวิทยาลัยส่วนกลางนะครับ
พี่เณรพื้นเพเดิมมาจากจังหวัดไหนครับ
ผมเป็นคนจังหวัดกรุงเทพนะครับ
มี
อยู่
มีพี่น้องทั้งหมดกี่
มีพี่น้องอยู่สามคนนะผมเป็นพี่คนโตนะครับ
พี่คนโต มีบวชเรียนกี่คน
มีบทเรียนทั้งสามคนแล้ว
ทั้งสามคน พี่เณรมาอยู่วัดไผ่ดำเริ่มเรียนวัดไผ่ดำตั้งแต่ปีพศพศไหนครับ
พศ ตั้งแต่ปีห้าศูนย์นะครับ ก็ปีปีนี้ก็เป็นปีที่หกนะครับ
ปีห้าศูนย์
โอเค
พี่เณรเริ่มสนใจเรื่องของภาษาบาลีโดยได้แบบอย่างหรือเห็นแนวทางการเรียนบาลีจาก จากใครเป็นเป็นเป็นต้นแบบให้
ก็ตอนนั้นก็มีอาจารย์พระมหาวิจิตรนะที่ท่านสอบปทหกได้นะตอนนั้นผมยังไม่ได้ก็เลยเกิดความคิดขึ้นมาว่า ก็อยากได้บ้างก็เลยพยายามตั้งใจเรียนนะครับแล้วก็ สอบได้ในเวลาต่อมาครับ
พี่เณรสอบได้บาลีประโยคหนึ่งสองปีพศไหนครับ
ประโยคหนึ่งสองสอบได้ตอนปีห้าสามครับ
ห้าสามตอนนั้นเรียนอยู่ที่ม
ตอนนั้นเรียนอยู่มสามครับผม
ม มสามแล้วพี่เณรสอบประโยคปทสามได้เมื่อปีพศ
ก็ปีห้าสี่ต่อมาแล้ว
ห้าสี่
ครับผม
และปีนี้เป็นปีที่พิเศษก็คือพี่เณรสามารถสอบได้ประโยค
ปทสี่
ปทสี่โอเค ความคาดหวังจากการเรียนบาลีของพี่เณรนี่มีความคาดหวังระดับไหนบ้าง เป็นยังไงวิธี
ก็ถ้าว่าจะก็จะเรียนไปเรื่อยนะก็ถ้าเกิดสติปัญญาไหวแค่ไหนก็คงจะแค่นั้นนะครับแล้วก็ ที่หวังไว้ก็คือประโยคหกครับ
เหตุผลที่ต้องให้ได้ประเรียนธรรมหกประโยคคือมีอะไรเป็นแรงจูงใจหรือเปล่าหรือว่า ได้แนวคิดอะไรยังไง
ก็อย่างที่บอกไปก็คือมีอาจารย์พระมหาวิจิตรครับท่านเป็นแบบอย่างก่อนแล้วนะก็อยากจะเดินดำเนินตามท่านบ้างนะ
สุดท้ายอยากให้พี่เณรฝากถึงน้องเณรที่ มีความตั้งอกตั้งใจเรียนภาษาบาลีแต่ว่าอาจจะพลาดในการสอบหรือสอบไม่ได้สอบไม่ผ่านอย่างนี้พี่เณรมี ข้อคิดหรือว่ามีข้อฝากยังไงให้กับน้องเณรได้บ้าง
ผมว่าภาษาบาลีนะเป็นภาษาที่ไม่ได้ยากเกินไปนะถ้าเกิดว่าเรามีความตั้งใจมีวินัยในการขยันหมั่นเพียรในการเรียนผมว่า ไม่ช้าพัดกระเรียนก็จะมาอยู่ในมือท่านครับ
เวลาที่สอบได้นี่ความภาคภูมิใจนอกจากตัว พี่เณรเองแล้ว โยมพ่อโยมแม่ท่าน มีความภาคภูมิใจหรือว่าท่านแสดงออกในเรื่องของการสอบบาลีได้อย่างไร
ท่านก็ดีใจด้วยครับท่านก็บอกว่าดีใจครับ
ดีใจเพราะว่าเป็นคนแรกของครอบครัว
ครับจริงๆพ่อก็ได้แล้ว พ่อได้ปริญญาสามครับผมก็ต่อมาครับ
อ๋อ โอ้โหอนุโมทนาสาธุนะครับ
ครับผม
อ่าอ่ะสุดท้ายสุดท้ายจริงๆนะครับอยากให้พี่เณร อ่า ฝากเป็นข้อคิดนิดหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการเรียนทั้งบาลีและก็ทางสายสามัญให้ฝากข้อคิดให้กับน้องๆที่ตอนนี้มีหลายรูปหลายองค์ที่มีความตั้งอกตั้งใจแต่อาจจะ ยังไม่เห็นช่องทางฝากพี่เณรให้พูดถึงเกี่ยวกับการศึกษาไม่ว่าจะเป็นบาลีก็ดีหรือเป็นสายสามัญก็ดี
ผมว่าสิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ความขยันครับสิ่งนี้จะขาดไปไม่ได้เลยเมื่อเราศึกษาเราเรียนนะเพราะว่ายิ่งเรียนสูงขึ้นภาระหน้าที่ก็ยิ่งมากขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ขยันหมั่นเพียรตอนนี้นะตอนหน้าก็จะลำบากนะครับ ส่วนทู่สู้ทนตอนนี้ดีกว่าไปลำบากตอนหน้านะครับ ครับผม
โอเคครับอนุโมทนาสาธุกับพี่เณร
ครับธรรมสวัสดีไปยัง พี่เณรเพื่อนเณรน้องเณรแล้วก็เจริญพรไปยัง อาจารย์ฆราวาสแล้วก็อาจารย์สามเณรทุกท่านนะครับ ผมสามเณรสุรศักดิ์ ตะคุ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก อ่าครับ
ครับประวัติครอบครัวของพี่เณรนะครับ อยากจะถามว่าพี่เณรมีพี่น้องกี่คน แล้วก็บวชเรียนกันกี่คนนะครับ
เอ่อ สำหรับผมนะครับมีพี่น้องทั้งหมดสามคน อ่ามีพี่ชายแล้วก็น้องชายครับผมเป็นคนกลาง พี่ชายผมบวชเรียนที่วัดไผ่ดำแห่งนี้เหมือนกันครับแต่ก็จบออกไปแล้ว โดยไปเรียนต่อที่ มหาลัยมหิดลครับ ส่วนน้องผม ตอนนี้มาเข้า เขาเรียกว่ามาบวชเรียนที่เนี่ย อ่านะเป็นปีนี้เป็นปีแรกครับ
ครับอยากจะถามว่าพี่เณรเข้ามาเรียนที่วัดกฤษณเวฬุพุทธาราม หรือโรงเรียนวัดไผ่ดำนะครับ ในปีพศไหนนะครับ
ผมเข้ามาเรียนในพุทธศาสนาในพุทธศักราชคศสองพัน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ดครับ
ครับแรงจูงใจในการศึกษาบาลีนะครับ พี่เณรมีอะไรเป็นแรงจูงใจหรือได้แรงบันดาลใจมาจากใครนะครับ
ในการเรียนในการศึกษาบาลี โดยพี่ผม เขาเขาสอบไล่ได้ประโยคพทสาม ผมก็เลย มีแรงบันดาลใจอยากจะได้เหมือนพี่บ้างแล้วก็ตอนที่ผม ยังไม่ได้บวชผมคิดว่า ผมรู้ว่าที่เนี่ยเรียนภาษาบาลีผมก็ผมคิดว่าม.ต้นผมจะพยายามสอบไล่ประโยคหนึ่งสองกันได้แล้วก็ม.ปลายก็ จะสอบไล่ประโยคพทสามไม่ได้แล้วก็ ผมก็ทำสำเร็จในวันนี้ครับ
ครับปีที่สอบได้บาลีของพี่เนนนะครับคือปีไหนครับ
โดย ประโยคหนึ่งสองผมก็สอบไล่ได้ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่แล้วก็ประโยคพทสามก็ปีนี้ครับ
ครับ ความคาดหวังสูงสุดของการเรียนบาลีของพี่เนนนะครับอยากจะจบประโยคสูงๆ ประมาณไหนครับ
สำหรับผมนะครับผมไม่ได้หวังว่าจะจบสูงผมหวังว่าอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับ ภาษาบาลีหรือพุทธพจน์ของพระพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาของศาสนาพุทธนะครับ คืออยากจะเรียนรู้ให้รู้มากเท่าที่จะรู้ได้ โดยสำหรับภาษาบาลีนั้นผมเรียนจบ คือผมคิดว่า เป็นสิ่ง เป็นสิ่งที่ช่วยมาเติมเต็มชีวิตผมให้เขาเรียกว่าให้ดูดีขึ้นหรือสร้างสรรค์ขึ้นครับ
ครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่เนนฝากข้อคิดสำหรับพี่เนนที่สอบไม่ผ่านแล้วก็น้องๆที่เข้ามาเรียนใหม่ด้วยนะครับ
อ่า โดยก็ ฝากถึงน้องเนนที่ กำลังศึกษาภาษาบาลีนะครับคือ เรามาเรียนภาษาบาลีเนี่ย เราอย่าไปคิดว่ามันยาก สำหรับผม คิดว่าภาษาบาลีเนี่ย เป็นเขาเรียกว่าช่วยมาเพิ่มเติมความรู้มาส่งเสริมความรู้เราให้รู้มากขึ้น เราจะไม่ เราจะเรียนไม่เครียดถ้าเราสนใจ แล้วก็อย่าลืมว่า คนที่ขยันคือคนที่ก้าวหน้าครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับกับผมสามเณรทวีพูนธรรมรงศรีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก
ครับผมอยากทราบประวัติครอบครัวของพี่เนนนะครับว่าพี่เนนมีพี่น้องร่วมกันกี่คนแล้วก็ได้บวชเรียนกี่คนนะครับ
กับผมเป็นลูกลูกชายคนเดียวครับอยู่อาศัยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ที่จังหวัดหนองคายครับ
ครับ ปีที่พี่เนนเข้ามาศึกษาที่โรงเรียนวัดกฤษณเวฬุพุทธารามแห่งนี้นะครับคือปีไหนครับ
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ
ครับ พี่เนนมีแรงจูงใจในการศึกษาบาลีมาจากอะไรหรือมีใครเป็นแรงบันดาลใจให้พี่เนนนะครับ
ก็จะมีพี่เนรรุ่นก่อนๆนะครับที่สามารถสอบได้แล้วก็ การคาดหวังจากคณะครูบาอาจารย์แล้วก็ ครูผู้สอน มีทั้งพระอาจารย์สำราญแล้วก็พระอาจารย์นิกรที่ เคี่ยวเข็นในช่วงอบรมจนสามารถก้าวมาถึงจุดนี้ได้นะครับ
ครับปีที่พี่เนนสอบได้คือปีไหนครับ
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ
ครับ ความคาดหวังสูงสุดของการเรียนภาษาบาลีของพี่เนนนะครับอยากจะจบประโยคสูงๆคือประโยคไหนครับ
ก็ผมตอนนี้ผมยังไม่คาดหวังถึงประโยคสูงๆนะครับก็คือจะ ขอแบบเรียนไปเรื่อยๆดีกว่าถ้าเกิดคาดหวังแล้วถ้าเกิดทำไม่ได้ก็จะเสียใจภายหลังก็คือจะขอเรียนไปเรื่อยๆดีกว่าครับ
ครับ สุดท้ายนี้นะครับขอพี่เนนฝากข้อคิดนะครับสำหรับเนนที่สอบไม่ผ่านบาลีสนามหลวงนะครับแล้วก็น้องๆที่เข้ามาเรียนใหม่ด้วยนะครับ
สำหรับสามเณรที่สอบไม่ผ่านหรือว่าน้องเณรที่เข้ามาเรียนใหม่นะครับ ถ้าสอบไม่ผ่านเนี่ยอย่าเพิ่งท้อแท้นะครับ ขอให้จงมีความขยัน แล้วก็ทำให้ถึงที่สุด แล้วก็ถึงสามเณรมาถึงนักเรียนใหม่นะครับ และอย่าคิดว่าอย่าคิดว่าการเรียนบาลีเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากนะครับ ถ้าเกิดเรามีใจรักเนี่ย เราก็จะสามารถ ประสบความสำเร็จในตรงนั้นได้ขอบคุณครับ
ธรรมสวัสดีนะครับพี่เนนโรงเรียนวัดไผ่ดำแผนกสามัญศึกษาทุกรูป กับผมสามเณรสมรักสุวรรณสุดนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า
ครับสำหรับ ประวัติครอบครัวของพี่เนนนะครับพี่เนนมี พี่น้องกี่คนครับ
ก็คือพี่น้องไม่มีครับ
เป็นลูกชายคนเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นลูกชายคนเดียวนะครับแต่เดิมเนี่ยอยู่
ครับพี่เนน
อยู่ที่เอ่อ อยู่ที่หนองบัวลำพูนะครับแต่สามปีเนี่ยก็คือได้มาศึกษาในกรุงเทพนะก็เลยลืมรากเหง้าตัวเองไปหมด ครับทำให้พูดอีสานไม่ได้
ครับสำหรับ ปีที่พี่เนนเข้ามาศึกษาที่โรงเรียนวัดกฤษณเวฬุพุทธารามนี่พี่เนนเข้ามาในปีพศไหนครับ
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองครับ
ครับ แรงจูงใจในการศึกษาบาลีนะครับพี่เนนได้มาจาก มีใครเป็นแรงบันดาลใจหรือเปล่าครับ
คือแรงศึกษาคนแรกนะครับก็คือจุดกำเนิดของผมเนี่ยเกิดจากกับเซียงเป็กนะครับก็คือพี่เณรอรรถวิทย์หุ่นสิงห์นะครับที่ที่ท่านเคยมาศึกษาที่นี่นะครับก็คือการที่ พี่เณรเขานะครับเคย สอบบาลีผ่านนะเป็นสมัยก็คือมหนึ่งได้หนึ่งสองมมสองเนี่ยก็ได้สามนะครับเป็นการที่แสดงให้ผมเห็นว่าพี่เณรเขาเนี่ยนะครับจากเด็กที่เกเรเนี่ยแล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนตัวเองให้เป็นบุคคลผู้สู้ชีวิตแล้วก็มีคุณค่าในชีวิตได้นะครับซึ่งผมก็เลยคิดว่าพี่เณรเขาทำได้ทำไมผมจะทำไม่ได้นะครับคนที่สองก็คือพี่เณรเทวันบัวโคนะครับหรือว่า มหาโนตนะครับซึ่งพี่เณรเนี่ยเป็นคน สอนผมแล้วก็เป็นคนที่ให้ข้อคิดในการดำเนินชีวิตแล้วก็ธรรมะหลายอย่างนะครับผมก็เลยมีท่านเนี่ยเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิตใน สิ่งต่างๆรวมถึงการเรียนการสอนแล้วก็บาลีด้วยครับ
ครับสำหรับปีที่พี่เนนสอบบาลีได้คือปีไหนครับ
ปีแรกนะครับก็คือ หนึ่งประโยคหนึ่งสองเนี่ยจะได้พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับแล้วก็พศสามนี่จะได้ปีนี้นะครับก็คือสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ครับสำหรับความคาดหวังสูงสุดในการศึกษา ในการเรียนบาลีนะครับพี่เนนจะเอาสูงสุด
ก็คือความ คาดหวังสูงสุดนะครับของผมเนี่ยที่แรกก่อนที่ผมจะมาเอาก่อนที่ผมจะมาจุดนี้ผมฝันไว้ว่าขอให้เขาเรียกว่ามหาก็พอนะครับประโยคสามก็ถือว่าพอแล้วแต่ตอนนี้รู้สึกว่า คือเราต้องเรียนไปจนกว่าที่ เราจะหยุดเรียนได้นะครับก็คือคนเราเนี่ย มันต้องบินไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงจุดฝั่งฝันนะครับไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าได้ทำสิ่งนั้นก็เพียงพอ
ครับสุดท้ายก็ขอพี่เนนฝากข้อคิดสำหรับพี่เนนที่สอบไม่ผ่านบาลีสนามหลวงแล้วก็น้องๆที่เข้ามาเรียนใหม่ด้วยนะครับ
ก็คือไม่ต้องเสียใจนะครับสำหรับที่พี่เณรที่สอบไม่ผ่านหรือว่าสอบตกนะครับ ก็คือการเรียนบาลีเนี่ยก็เหมือนน้ำที่หยดในโอ่งนะครับหยดทีละนิดเมื่อมันยังไม่เต็มเนี่ยมันก็ยังไม่เต็มนะครับบารมีเหมือนกันครับพี่เณรพยายามสั่งสมไปเรื่อยๆการที่ไม่ได้เนี่ยมันคือ เอ่อการสอนเราว่าเราเนี่ยต้องทำให้ดีกว่าที่ทำไว้นะครับจึงจะเกิดผลสำเร็จไปครับจนบินไปให้ถึงจุดฝั่งฝัน
ครับสวัสดีครับ คือกระผมกระผมสามเณรวิชยแสนด่าน
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่เท่าไหร่แล้วครับ
ก็ปีนี้กำลังศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ครับผม
ครับผมอยากทราบประวัติของพี่เนนนะครับคือพี่เนนมีพี่น้องกี่คนและพี่และมีใครที่ได้บทเรียนเหมือนพี่เนนบ้างครับ
ก็ประวัติครอบครัวผมก็มีทั้งพี่น้องทั้งหมดหกคน ผมเป็นพี่ชายคน เล็กครับผม ก็ในครอบครัวผมก็ไม่มีใครบวช คือผมมีบวชคนเดียวครับผม
ครับปีที่พี่เนนเข้ามาศึกษาที่โรงเรียนวัดกฤษณเวฬุพุทธารามของเรานะครับพี่เนนเข้ามาศึกษาในปีพศไหนครับ
ก็กับผมมาศึกษาในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่มาศึกษาต่อที่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองครับ
ครับสำหรับแรงจูงใจในการศึกษาภาษาบาลีของพี่เนนนะครับมีมาจากอะไรหรือมีใครเป็นไอดอลของพี่เนนนะครับ
ก็ถ้าพูดถึงเรื่องนี้ก็มีพระคณาจารย์หลายรูปที่คาดหวังแล้วก็อยากให้นักเรียนที่ของ อยากให้นักเรียนที่ตัวเองสอนคือสอบได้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 บาลี คือไอดอลของผมก็พระมหาสำราญคติโกเจ้าอาวาสวัดไผ่ดำแสงการศึกษาครับ คือท่านเป็นไอดอลของผมแล้วก็ท่านมีผู้มีความมุ่งมานะสูง
ครับ ครับอยากจะทราบว่าพี่เนนสอบบาลีได้ในปีพศไหนครับ
ก็ผมก็สอบได้ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับผม
ครับความคาดหวังสูงสุดของการเรียนภาษาบาลีนะครับพี่เนนอยากจะจบประโยคไหนครับ
ก็ใจจริงผมก็อยากจะจบปพสามคือ แต่ตอนนี้ผมคาดว่าผมจะเรียนให้ตามกำลังของสติของตัวเองครับผม
ครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอพี่เนนฝากข้อคิดนะครับสำหรับพี่เนนที่สอบตกบาลีสนามหลวงนะครับแล้วก็น้องๆที่เข้ามาเรียนใหม่ที่นี่ครับ
ครับ คือคนที่สอบตกก็ ผมคิดว่าทุกคนสามารถทำได้ครับ ว่าแต่ทุกคนเอาใจใส่ และ คือข้อคิดที่จะบอกน้องๆมาเรียนใหม่คือ ถ้าน้องๆอยากสอบได้ก็คือต้องขยันครับผม ผมเชื่อว่าทุกคนเลือกเกิดไม่ได้แต่ว่าเลือกที่จะเป็นได้ครับ ครับที่มีแค่นี้ก็มีแล้วครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อสามเณรเจนวิทย์ อินสม อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า
ครับผมก็อยากจะถามว่าประวัติครอบครัวพี่น้องของพี่เนนคือมีกี่คนแล้วก็มีใครมาบวชเรียนบ้างครับ
อ่า พี่น้องนะครับสำหรับพี่น้องของผม มี พ่อหนึ่งคนมีแม่หนึ่งคน มีพี่ชายหนึ่งคนครับ
แล้วก็ปีที่พี่เนนเข้ามาเรียนใน วัดกฤษณเวฬุพุทธารามคือปีที่เท่าไหร่ครับ
ปีที่เข้ามาศึกษาที่นี่นะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ
และแรงจูงใจในการศึกษาภาษาบาลีของพี่เนนคือมีมาจากไหนแล้วก็ใครเป็นไอดอลหรือเปล่าถึงได้ศึกษาบาลีครับผม
สำหรับ แรงจูงใจอะครับ ตั้งแต่บวชมา เราก็เป็นลูกของพระพุทธเจ้านะครับ เราก็ควรทำหน้าที่ของพระพุทธเจ้า แล้วก็ศึกษาเราเรียนภาษาบาลีซึ่งเป็นภาษาของพระพุทธเจ้า และเพื่อให้เป็นเพื่อความเข้าใจ สามารถเข้าใจของภาษาพระพุทธเจ้าได้
ครับผม ปีที่พี่เนนสอบได้ได้บาลีคือปีไหนครับ
ปีที่สอบได้ก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับผม
เอ่อความคาดหวังสูงสุดในการศึกษาภาษาบาลีของพี่เนนคือ ประมาณเท่าไหร่ครับ
ความความคาดหวังสูงสุดก็คือ การได้ศึกษาบาลีและเข้าเข้าเข้าใจในภาษาบาลี ครับ
ครับผมและสุดท้ายนี้ข้อคิดพี่เนนมีข้อคิดสำหรับผู้ที่สอบตกไม่ผ่านและน้องๆนักเรียนใหม่หรือเปล่าครับ
สำหรับผู้ที่สอบตกก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ ปีหน้ายังมีโอกาส สำหรับมาใหม่ก็ขอให้ตั้งใจศึกษาสมกับ บวชเป็นลูกของพระพุทธเจ้าครับ
ครับ
สวัสดีครับผมสมณเณรอธิวัฒน์ บนบุญมานะครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับ
ครับก็จะอยากจะถามประวัติครอบครัวของพี่เนนน้องเนนนะครับว่าคือมีประวัติครอบครัวกี่คน
ครับสำหรับผมนะครับมีพี่น้องสามคนนะครับผมเป็นพี่ชายคนโตนะครับและผมก็บวชเรียนคนเดียวด้วยนะครับ
อ๋อแล้วปีที่พี่เนนเข้ามาศึกษาที่วัดกฤษณเวฬุพุทธารามคือปีไหนครับ
ครับปีที่ผมเข้ามาศึกษาที่วัดกฤษณเวฬุพุทธารามแห่งนี้นะครับก็ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ
อยากจะถามว่าแรงจูงใจในการศึกษาบาลีของพี่เนนคือแรงจูงใจมาจากที่ไหนครับผม
ครับสำหรับแรงบันดาลใจของผมนะครับได้จากสมณเณรพี่เลี้ยงของผมเองนะครับคือในตอนที่ผมไปเรียนสมณเณรนะครับก็ได้แรงจูงใจมาจากพี่เณรสมรักษ์สุวรรณสุดนะครับซึ่งท่านอยู่มสองท่านก็สอบได้ผมก็เลยคิดว่าพี่เณรเขายังสอบได้แล้วทำไมเราจะสอบไม่ได้ครับ
ครับ ปีที่พี่เนนสอบได้บาลีคือปีไหนครับ
คือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ
ครับผมแล้วก็ความคาดหวังสูงสุดของพี่เนนคือการเรียนบาลีเนี่ยคือกะว่าจะปทไหนครับ
ครับผมก็จะเรียนไปตามกำลัง สมองของตัวเองนะครับแต่ผมก็ประมาณไว้ว่าอย่างน้อยก็เปรียญธรรมสี่ประโยคครับ
ครับ และสุดท้ายข้อคิดพี่เนนมีข้อคิดสำหรับผู้ที่สอบตกไม่ผ่านและน้องๆนักเรียนใหม่ที่เขากำลังเข้ามาศึกษาหรือเปล่า
ครับก็ขอฝากสำหรับพี่เนนน้องเนนนะครับที่สอบไม่ผ่านนะครับก็อย่าเพิ่งหมดหวังนะครับ ก็ภาษาบาลีก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับขอให้พี่เนนมีความหวังนะครับแล้วก็ขอฝากน้องๆที่เข้ามาใหม่นะครับคือให้ขยันหมั่นเพียรอ่านหนังสือท่องตำรับตำรานะครับแล้วขอให้มีความหวังนะครับถ้าเรามีความหวังวันข้างหน้าจะเป็นของเราครับขอบคุณครับ
ครับ